หลวงพ่อครับการแผ่เมตตา เราจะแผ่ให้คนเป็นๆได้ไหมครับ พระบัวเหียวถามท่านพระครู คนเป็นๆของเธอน่ะเป็นยังไงล่ะ ท่านแกล้งทำไม่เข้าใจเพราะไม่คิดว่าลูกศิษย์จะถามอะไรเฉยๆแบบนี้ คนเป็นๆก็คือคนที่ไม่ตายและคนที่ตายก็คือคนที่ไม่เป็นนะครับ เมื่ออาจารย์แกล้งมาศิษย์จึงแกล้งไปบ้าง เธอตอบเกินคำถามแล้วนะบัวเหี่ยว ฉันให้เธออธิบายเฉพาะคนเป็นๆเธอก็อธิบายคนตายๆมาด้วย ทั้งที่ฉันไม่ได้ถาม ผมทราบนี่ครับว่าหลวงพ่อจะต้องถามต่ออีก เลยตอบต่อไปเสียให้รู้แล้วรู้รอด แปลว่าเธอได้เห็นหนอแล้วใช่ไหม ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ท่านยั่วอีก ผมยังไม่เก่งกาจขนาดนั้นหรอกครับหลวงพ่อ หมายถึงตอนนี้นะครับแต่ต่อไปไม่แน่ คนพูดทำเขื่อง นี่ขนาดยังไม่เก่ง ก็ยังเก่งถึงป่านนี้ แล้วถ้าเก่งล่ะ จะเก่งถึงป่านไหน อาจารย์เอ่ยชม ชมเผื่อไปถึงอนาคตด้วย ผมเพียงแต่เดาใจหลวงพ่อได้ถูกต้องเท่านั้นเองครับ ก็ถูกแกล้งซะจนชิน เลยรู้ทางหนีทีไล่ ศิษย์ว่า อ๋อ นี่เธอหาว่าฉันรังแกเธองั้นสิ หาว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ รังแกเด็กงั้นใช่ไหม ผมไม่ได้หาว่านะครับ ก็หลวงพ่อเป็นอย่างนั้นจริงๆผมไม่ชอบใส่ร้ายป้ายสีไม่เชื่อถามผมดูก็ได้ หลวงพ่อรังแกผมทุกครั้งที่โอกาสอำนวยบางครั้งโอกาสไม่อำนวยหลวงพ่อก็ยังรังแกเลย พระบัวเหียวถือโอกาสแก้แค้นด้วยการต่อว่า ก็ถ้าไม่รังแกเธอแล้วจะไปรังแกใครเล่า นั่นไง หลวงพ่อสารภาพแล้ว โจทก์พูดอย่างเป็นต่อ สารภาพแล้วก็แปลว่าได้รับการลดโทษครึ่งหนึ่งใช่ไหม คงใช่มั้งครับ คงไม่ได้สิ ภาษากฎหมายต้องระบุให้ชัดเจนลงไปเลย ผมไม่ได้เรียนกฎหมายมาครับ ฉันก็ไม่ได้เรียนแต่ฉันรู้เอง ใครๆเขาก็ว่าฉันรู้ตั้งแต่ก่อนเกิด อาจารย์ถือโอกาสคุยบ้าง แล้วใครๆน่ะเชื่อถือได้แค่ไหนครับเชื่อได้แค่ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ต้องเชื่อได้นั่นแหละน่า เอาละครับ เป็นอันว่าหลวงพ่อได้ลดโทษไปครึ่งหนึ่ง เพราะยอมรับสารภาพ ศิษย์มีอาจารย์สรุป พอดี ฉันมีโทษแค่ครึ่งเดียว พอได้ลดครึ่ง ก็เลยหมดพอดี เรียกว่าเจ้ากันไป พระบัวเหียวเห็นไม่ได้การ ถ้ามัวพูดเลอะเลือนเลื่อนเปื้อนแบบนี้ ไม่ได้การแน่ จึงวกกลับมาพูดเรื่องเดิม แม้หลวงพ่อครับ ผมถามนิดเดียว หลวงพ่อตอบแถมให้เป็นกิโลกิโลเลย แล้วไม่ชอบหรือไง สมัยนี้เขาต้องมีของแถมกันทั้งนั้น ซื้อไม้จิ้มฟัน แถมโลงศพอะไรเทือกนี้ แต่ผมไม่ชอบของแถมหรอกครับ สินค้าที่มีของแถม มันแสดงถึงว่าคุณภาพไม่ดี ถ้าดีไม่ต้องมีของแถม คนก็แย่งกันซื้อ จริงไหมครับ จริงก็ได้ ไม่จริงก็ได้ ตอบเล่นลิ้น ท่านเคร่งเครียดกับธุระของคนอื่นมามากแล้ว มีพระโบเหียวนี่แหละ ที่ช่วยให้คลายเครียดได้ งั้นเอาจริงก็แล้วกันนะครับ ผมมันคนจริง เอาละครับ ทีนี้ลุงพ่อตอบคำถามผมด้วยเถอะครับ ที่ผมถามว่าเราจะแผ่เมตตาให้คนเป็นๆ จะได้หรือไม่ พระหนุ่มต้องทวนคำถาม มิฉะนั้นท่านพระครูจะต้องย้อนว่า เธอถามว่ายังไงล่ะ เมื่อศิษย์ถามจริงจัง อาจารย์จึงตอบจริงจังว่า ได้สิ บัวเหี่ยว ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ถ้าอย่างนั้นผมจะแผ่เมตตาไปให้โยมแม่กับผัวเขา หลวงพ่อว่าเขาจะได้รับไหมครับ ท่านพระครูมองหน้าลูกศิษย์พลางประเมินผลในใจ แบตเตอรี่ ลูกนี้ชาร์จไฟไว้เต็มแล้ว หม้อก็ไม่รั่ว จึงพร้อมที่จะถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ทุกเมื่อ คิดดังนี้แล้วจึงตอบว่า ได้อย่างแน่นอน เธอปฏิบัติได้ถึงขั้นแล้ว แม้จะยังไม่ได้เห็นหนอ แต่ก็สามารถแผ่เมตตาไปให้ผู้อื่นได้ พระโบเฮียวดีใจจนลืมกำหนดดีใจหนอ พระอุปัชฌาย์จึงกล่าวเตือนว่า บัวเหี่ยว ทำไมไม่กำหนดดีใจหนอล่ะ พระหนุ่มปฏิบัติตามเมื่อข่มความยินดีลงได้แล้ว จึงพูดขึ้นว่า สองสามวันมานี่ไม่รู้เป็นอะไรครับหลวงพ่อ ผมคิดถึงแต่โยมแม่ ไม่รู้แกสุขสบายดีหรือเปล่า ผมเคยเขียนจดหมายทิ้งไป เมื่อก่อนปีใหม่ แกก็เงียบงอมไปเลย ได้รับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เธอเขียนทิ้งไปใครเขาจะได้รับล่ะ ต้องเขียนส่งไปเขาถึงจะได้รับ ท่านพระครูยังอยากยั่วต่อ หลวงพ่อว่าแกได้รับหรือเปล่าครับ คนถูกยั่วไม่ยั่วตอบ หากถามเป็นงานเป็นการ ท่านต้องการให้พระอุปัชฌาย์ใช้เห็นหนอตรวจสอบให้ ได้รับสิ ท่านพระครูเผลอตกหลุมพรางจนได้ ที่จริงพระโบเฮียวไม่ได้ตั้งใจจะต้อนพระอุปัชฌาย์แต่เมื่อโอกาสเป็นของท่านแล้วจะละเลยเสียก็ดูกระไรอยู่ อีกประการหนึ่งท่านก็ได้รับคำตอบเป็นที่พอใจแล้ว จึงขอเวลานอก ยั่วอาจารย์เล่นแก้เซ็ง อ้าวก่อนไหนหลวงพ่อบอกว่าทิ้งไปไม่ได้รับต้องส่งไปถึงจะได้รับ แล้วทำไมโยมแม่ผมได้รับล่ะครับในเมื่อผมทิ้งไป เออน่ะฉันช่วยให้เขาได้รับเองแหละ ท่านพระครูถือโอกาสพูดเอาบุญเอาคุณคนเป็นศิษย์จึงกลับมาพูดเป็นงานเป็นการอีกว่า หลวงพ่อครับถ้าอย่างนั้นคืนนี้เวลาสองทุ่มผมจะนั่งสมาธิแผ่เมตตาไปให้โยมแม่กับผัวเขา ผมจะนั่งไปจนถึงสองโมงเช้าเลยนะครับ เธอนั่งได้นานขนาดนั้นหรือ ตั้งสิบสองชั่วโมงเชียวนะ ผมทำได้ครับหลวงพ่อผมเคยนั่งมาแล้ว ดีจริง ฉันขออนุโมทนาด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอนั่งหลับนะ พระอุปัชฌาย์ยังสงสัย ไม่หลับครับหลวงพ่อผมมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาที่นั่ง หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ ท้องพองก็รู้ว่าพองท้องยุบก็รู้ว่ายุบเจ็บปวดตรงไหนก็กำหนด ผายลมกี่ครั้งก็กำหนดทุกครั้ง ศิษย์สาธยายเสียยืดยาวอาจารย์กำลังจะบอกให้หยุดก็พอดีคนเป็นศิษย์หยุดเองเสียก่อน ทีหลังไม่ต้องอธิบายละเอียดอย่างนี้ก็ได้ ฉันรู้แล้วว่าเธอปฏิบัติได้จริง เร่งทำความเพียรเข้า จะได้ใช้หนี้เวรหนี้กรรมให้หมดหมดไปเสีย ได้ยินว่าจะต้องใช้หนี้กรรมพระโบเฮียวถึงกับขนลุกจึงกำหนดขนลุกหนอด้วยสติอันว่องไวที่ได้ฝึกไว้ดีแล้ว หลวงพ่อครับก่อนนั่งผมไม่ต้องเดินจงกรมได้ไหมครับ หรือว่าจะเดินสักหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนั่ง จะเดินหรือไม่เดินก็ได้ ถ้านั่งไม่นานก็ควรจะเดินจงกรมก่อน แต่ก็นั่นแหละ เมื่อปฏิบัติได้ชำนาญแล้ว เราก็ปรับของเราได้เอง จะเดินอย่างเดียว หรือนั่งอย่างเดียว หรือจะเดินสลับนั่งก็ได้ทั้งนั้น ข้อสำคัญคือ ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาเป็นใช้ได้ ครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ วันนี้วันโกนขึ้นเจ็ดค่ำ พรุ่งนี้วันพระแปดค่ำ นั่งวันโกนต่อวันพระเลยนะครับ เธอคิดจะนั่งตอนไหนล่ะ อาจารย์ถามอีกทั้งที่ศิษย์บอกไปครั้งหนึ่งแล้ว สองทุ่มตรงครับ สองทุ่มคืนนี้ ถึงสองโมงเช้าพรุ่งนี้ พระโบเฮียวตอบ ครั้นนึกได้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระจะต้องไปลงอุโบสถตอนตีสี่จึงถามพระอุปัชฌาย์ว่า หลวงพ่อครับ พรุ่งนี้ตีสี่ผมไม่ต้องลงโบสถ์ได้ไหมครับ เพราะผมยังอยู่ในสมาธิ ได้ เพราะถือว่าเธอกำลังปฏิบัติอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ไม่ได้ปฏิบัติรวมกับคนอื่นๆ แต่ก็ไม่ถือว่าผิดกติกาแต่ประการใด เมื่อเธอนั่งจนครบสิบสองชั่วโมงแล้ว ให้ถอนจิตออกจากสมาธิเสียก่อน แล้วจึงค่อยแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลไปให้เขา เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจครับ ขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาผมมาโดยตลอด บุญของผมแท้ๆ ที่ได้มาพบพระอุปัชฌาย์ที่ประเสริฐเช่นหลวงพ่อ พูดพร้อมกับก้มลงกราบด้วยความสำนึกในบุญคุณ หลวงพ่อครับ เราแผ่เมตตาข้ามทวีปได้ไหมครับ พระบัวเหียวถามขึ้นอีก ได้ แต่คนแผ่จะต้องมีพลังสมาธิกล้าแข็งพอ ต้องปฏิบัติอย่างจริงจัง เคยมีนะ เคยมีคนทำมาแล้วที่วัดนี้แหละ ใครครับ เดี๋ยวนี้ยังอยู่ที่วัดนี้หรือเปล่าครับ ท่านคิดไปถึงพระมหาบุญ คงเป็นพระมหาบุญนั่นเอง ไม่อยู่แล้ว เป็นชาวนอร์เวย์ มาบวชที่วัดนี้ แล้วปฏิบัติเคร่งครัดมาก จนสามารถแผ่ส่วนกุศลไปให้พ่อแม่ กับปู่เขาที่อยู่นอร์เวย์ได้ เอาเถอะ ถ้าเธออยากรู้เรื่อง วันหลังจะเล่าให้ฟัง ถ้าอย่างนั้นการที่คหบดีและครอบครัว ช่วยกันแผ่เมตตาไปให้ลูกชายคนโตที่อเมริกาก็ได้สิครับ พูดถึงคหบดีท่านพระครูก็นึกได้ ท่านวานเห็นหนอตรวจสอบและรู้เรื่องเดี๋ยวนั้นจึงตอบไปว่า ได้สิ แล้วตอนนี้ก็เข้าสุสานไปแล้ว คหบดีกับภรรยา เดินทางไปรับศพเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง แบบนี้ก็ไม่ได้สิครับแผ่เมตตาไปทำให้เขาตายถ้าไม่แผ่เขาอาจจะยังไม่ตายก็ได้ ดีสิบัวเหี่ยว ทำไมจะไม่ดีล่ะ ก็คนติดยาน่ะ มีความสุขนักหรือ เขาตายไปจะได้หมดเวรหมดกรรม แล้วก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ถึงอย่างไร คนที่ติดยาก็อายุสั้นอยู่แล้ว ตายแบบได้รับส่วนกุศลกับตายแบบไม่ได้รับน่ะ อย่างไหนจะดีกว่าเธอคิดเอาเองก็แล้วกัน แต่พ่อแม่เขาจะคิดจะเข้าใจเหมือนที่ผมกับหลวงพ่อเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาเข้าใจ คนที่เขาปฏิบัติจะเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติ ฉันก็บอกเขาเป็นในๆแล้ว อีกประการหนึ่งการตายของลูก จะช่วยชีวิตพ่อเอาไว้ คหบดีเขาตั้งใจจะเลิกค้ายาเสพติดเธอก็รู้ของอย่างนี้ใครลงได้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว คิดถอนตัวเป็นต้องตายทุกราย เป็นอะไรตายครับ ไข้โป้ง ท่านพระครูตอบหน้าตาเฉย ร้ายแรงขนาดนั้นเชียวหรือครับเจ้าไข้โป้งที่ว่าเนี่ยมียารักษาไหมครับ พระหนุ่มถามซื่อๆบัวเหี่ยว ครับ นี่เธอไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าแกล้งไม่เข้าใจกันแน่ เธอไม่รู้จริงๆนะหรือ ว่าไข้โป้งหมายถึงอะไร ไม่ทราบจริงๆครับมันหมายถึงอะไรล่ะครับ จ้างฉันก็ไม่บอกเธอ พระอุปัชฌาย์ถือโอกาสเล่นตัว แล้วทำไมจ้างหลวงพ่อจะบอกไหมครับผมไม่มีเงินจ้าง เธอจะรู้ไปทำไมเล่า ก็เผื่อหลวงพ่อเป็นผมจะได้บอกหมอถูกไงครับ ไม่ต้องหรอก รับรองว่าฉันไม่ตายด้วยไข้โป้งอย่างแน่นอน รับรองว่าไม่ใช่ อาจารย์ตอบเสียงหนักแน่น แล้วหลวงพ่อจะตายโดยอะไรล่ะครับ พูดไปแล้วก็ให้รู้สึกเสียใจ จึงก้มลงกราบขอขมาพระอุปัชฌายาจารย์ ผมกราบขอโทษหลวงพ่อด้วยครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะลามปาม แต่ปากมันพาไป หลวงพ่อโปรดอย่าถือโทษผมเลยนะครับ ผมมันพวกขี้กลากเหล็ก ชอบลามปามโดยไม่เลือกกาลเทศะ พระหนุ่มตำหนิตัวเองเสียยืดยาว ท่านพระครูไม่ได้โกรธคนเป็นศิษย์ ท่านตอบเสียงเรียบว่า ฉันตายด้วยอะไรนะหรือ เธอฟังนะ บัวเหี่ยว ฟังแล้วก็จดจำเอาไว้ ฉันยังไม่เคยบอกเรื่องนี้แก่ใคร เธอเป็นคนแรกที่รู้ ท่านนิ่งไปอึดใจหนึ่ง และจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงและอากัปกิริยาที่เป็นปกติว่า ฉันจะตายด้วยอุบัติเหตุรถคว่ำ เดี๋ยวเธอกลับไปจดบันทึกไว้เลยนะว่า วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลาเที่ยง สี่สิบห้า ท่านพระครูเจริญจะต้องมรณภาพ เพราะอุบัติเหตุรถคว่ำ หากพระบัวเหียวส่องกระจกตอนนี้ก็จะพบว่าใบหน้าของท่านซีดขาวเหมือนปราศจากโลหิตมาหล่อเลี้ยง คำบอกเล่าของผู้เป็นอาจารย์ทำให้ท่านตระหนก อีกสี่ห้าปีข้างหน้า บุคคลที่ให้แสงสว่างแก่ชีวิตท่าน จะต้องลาลับไปจากโลกนี้ ภิกษุหนุ่มบังเกิดความรู้สึกเศร้าใจ จนสุดพรรณนา ท่านต้องกำหนดเศร้าใจหนอ เศร้าใจหนอ อยู่นาน กระทั่งมันบรรเทาเบาบางลง จึงถามพระอุปัชฌาย์ว่า ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นครับหลวงพ่อทำไม มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนั่นแหละบัวเหี่ยว เหตุปัจจัยที่ว่านี้ คือกรรมนั่นเอง เธออย่าทำหน้าซีดอย่างนั้นเลยน่า ขอทีเถอะ คนที่จะตายคือฉัน ไม่ใช่เธอ เลิกทำหน้าซีดๆแบบนั้นได้แล้ว ฉันยังมีแก่ใจยั่ว โธ่หลวงพ่อครับ ขนาดหน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้ หลวงพ่อยังใจเย็นอยู่ได้ และผมก็ไม่ได้แกล้งทำหน้าซีดนะครับ มันซีดของมันเอง เพราะผมไม่อยากให้หลวงพ่อตาย และถ้าให้ผมตายแทน แทนที่จะเป็นหลวงพ่อ ผมก็ยินดีครับ อนุญาตให้ผมได้ทดแทนพระคุณของหลวงพ่อ ด้วยการตายแทนเถอะครับ พระบัวเหี่ยวพูดเป็นการพูดที่ออกมาจากใจจริง ทว่าคนฟังกลับรู้สึกปลงอนิจจังที่ลูกศิษย์ของท่านช่างคิดและพูดเหมือนคนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานมาก่อนเลยในชีวิต น่าอนาถใจ อุตส่าห์ปฏิบัติมาตั้งหลายเดือนนึกว่าจะก้าวหน้าไปถึงไหนไหน ที่แท้ก็ไปไม่ถึงไหนเลย บัวเหี่ยวนะบัวเหี่ยว ท่านพูดพลางทอดถอนใจ หลวงพ่อหมายถึงผมหรือหมายถึงใครครับ ศิษย์ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูด ก็ฉันกำลังพูดอยู่กับใครล่ะ พูดอยู่กับผมครับท่านพระครูเจริญกำลังพูดกับพระบัวเหี่ยว หลวงพ่อยังไม่ทันแก่สักเท่าไหร่หลงซะแล้วไม่น่า ฉันน่ะหรือหลง ผิดไปละมั้ง คนที่หลงน่าจะเป็นเธอมากกว่า มีอย่างที่ไหน อุตส่าห์ปฏิบัติกรรมฐานมาตั้งหลายเดือน ยังมาพูดได้ว่าจะตายแทนฉัน ช่างไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเอาเสียเลย ถ้าคนเราทำกรรมแทนกันได้ พรุ่งนี้เช้าเธอก็ไม่ต้องฉันเช้าหรอกนะ ฉันจะฉันแทนแล้วให้เธอเป็นคนอิ่มเอาอย่างนั้นไหม มันจะเป็นไปได้อย่างไรครับ คนไหนกินคนนั้นก็ต้องอิ่มสิครับ คนอื่นจะมาอิ่มแทนได้อย่างไร พระบัวเหียวว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ในทำนองเดียวกัน การที่เธอจะมาตายแทนฉัน มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉันเป็นคนทำกรรม ฉันก็ต้องเป็นผู้รับผลของกรรม ผมเห็นหลวงพ่อทำแต่กรรมดี หลวงพ่อสั่งสอนอบรมคนให้เป็นคนดี และยังสงเคราะห์ช่วยเหลือเขาด้วยความเมตตา โดยไม่ต้องการผลตอบแทน หลวงพ่อไม่เคยคิดถึงความสุขของตัวเองด้วยซ้ำ แล้วทำไมจะต้องประสบเคราะห์กรรมแบบนั้น หรือว่านั่นคือผลตอบแทนของการทำกรรมดี ผมไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดโลกมันถึงอยุติธรรมอย่างนี้ ไม่เข้าใจจริงๆครับหลวงพ่อ พระหนุ่มรำพึงรำพัน ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกบัวเหี่ยว อย่าเข้าใจผิด จำไว้เถิดว่า ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว จริงอยู่ ใครๆอาจจะเห็นว่าฉันทำแต่กรรมดี แต่กรรมชั่วที่ฉันทำพวกเขาไม่เคยเห็น หมายความว่าลับหลังคนอื่นๆหลวงพ่อแอบทำกรรมชั่วหรือครับเป็นไปไม่ได้ ยังไงยังไงผมก็ไม่เชื่อหลวงพ่อไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอน แบบไหนแบบที่เรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกใช่ไหม เธอคิดว่าฉันจะเป็นอย่างนั้นหรือ ไม่คิดครับไม่คิดไม่เคยคิดและจะไม่คิด บัวเหี่ยวเธอรู้จักฉันมานานแค่ไหนเชียว พระหนุ่มนับนิ้วมือและตอบว่า สี่เดือนครับ เพียงสี่เดือน แล้วเธอจะแน่ใจได้อย่างไรว่าฉันไม่เคยทำกรรมชั่ว อย่าว่าแต่สี่เดือนเลยครับ ถึงผมจะรู้จักหลวงพ่อแค่สี่วัน ผมก็แน่ใจว่าคนอย่างหลวงพ่อไม่ทำ ถึงผมไม่ได้เห็นหนออย่างหลวงพ่อ แต่ผมก็มั่นใจในสิ่งที่ผมเห็น โดยไม่มีหนอครับ เอาละเมื่อเธอมั่นใจอย่างนั้นก็ดีแล้ว ฉันก็จะได้บอกเธอเสียให้หมดเรื่อง จะได้หายสงสัย ฉันต้องประสบอุบัติเหตุคอหักตาย เพราะกรรมชั่วที่ฉันเคยทำไว้ ฉันทำกรรมชั่วมามากเหลือเกิน บัวเหี่ยวเอ๋ย ท่านพูดอย่างปลงสังเวช ทำไว้เมื่อชาติก่อนๆหรือครับ ชาตินี้แหละ เธอไม่รู้อะไร สมัยที่ฉันเป็นวัยรุ่น อายุสิบสองสิบสามน่ะ เกสะบัดเลย ใครๆเขาเรียกฉัน ไอ้มหาโจรกันทั้งบางนั่นแหละ ช่วงนั้นแหละ ที่ฉันก่อกรรมทำเข็ญไว้มาก แล้วก็ต้องมานั่งชดใช้ อยู่จนถึงทุกวันนี้ ที่หลวงพ่อบอกว่าต้องลดความคอหัก เพราะกรรมอะไรครับ ศิษย์ถามอย่างใคร่รู้ หักคอนกน่ะสิ เธอรู้ไหม ฉันหักคอนกมาเป็นร้อยๆตัว ก็เลยต้องมาใช้หนี้นก ก็ดี จะได้ชดใช้เสียให้เสร็จสิ้นไป พระบัวเหี่ยวเพิ่งจะเข้าใจได้เดี๋ยวนั้น กฎแห่งกรรมช่างเที่ยงตรงนัก ใครทำกรรมไว้เช่นไร ก็ต้องได้รับผลเช่นนั้น จะมั่งมีหรือยากจนอย่างไร ก็ไม่อาจหนีพ้นกรรมที่ตนทำไปได้ แล้วท่านก็นึกถึงกรรมของตัวเอง กรรมที่เคยฆ่าวัว ฆ่าควาย หลวงพ่อครับ และผมจะชดใช้กรรมเมื่อไร ก่อนหรือหลังหลวงพ่อ เธออยากจะใช้ก่อนหรือหลังล่ะ ก่อนสิครับ ถ้าหลวงพ่อมรณภาพไปแล้ว ใครเล่าจะมาช่วยผม อ้อ ที่เธอแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจออกมานี่ ก็เพราะห่วงตัวเองหรอกหรือ ฉันนึกว่าเธอห่วงฉันเสียอีก ที่แท้ก็ห่วงตัวเองนี่เอง ท่านพูดยิ้มยิ้ม พระบัวเหี่ยวรู้สึกคลายเครียดลง ตอบท่านว่า ก็หลวงพ่อเคยสอนผมนี่ครับว่า บุคคลตามค้นไปด้วยใจตลอดทุกทิศ ก็มิได้พบผู้เป็นที่รักยิ่งกว่าตนที่ไหนเลย หลวงพ่อพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ฉันไม่ได้พูด ฉันเพียงแต่อัญเชิญพุทธพจน์มาให้เธอฟังเท่านั้น เอาละเอาละ สรุปว่าเธอรักตัวเองมากที่สุดก็แล้วกัน แล้วหลวงพ่อรักครับ หลวงพ่อรักใครมากที่สุด ศิษย์ย้อนถามบ้าง ฉันก็รักตัวเองมากที่สุดเหมือนเธอนั่นแหละ ในเมื่อฉันเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ ก็ต้องเชื่อตามคำสอนของพระองค์ท่าน ใครๆก็รักตัวเองมากที่สุดด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นถ้ามีใครมาบอกว่าเขารักเธอมากกว่าตัวเขา ก็เชื่อได้เลยว่าเขาพูดปด นั่นสิครับ มีเรื่องเขาเล่ากันสนุกสนุกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเป็นคู่รักกัน นั่งพลอดรักกันที่ใต้ต้นมะพร้าว ผู้ชายก็บอกผู้หญิงว่าเขารักหล่อนมาก สามารถตายแทนได้ ผู้หญิงบอกจ้างก็ไม่เชื่อ พอดีมะพร้าวหล่นลงมา ผู้ชายรีบเอามือทั้งสองกุมหัวตัวเองไว้ก่อน ผู้หญิงเขาเลยจับโกหกได้ นั่นแหละ แล้วเธอก็อย่าเที่ยวไปโกหกใครต่อใครเขาแบบนั้นก็แล้วกัน ไม่หรอกครับหลวงพ่อ เอ หลวงพ่อครับ แล้วคุณโยมวันวิไลกับคุณโยมผ่องพันธ์ล่ะครับ หลวงพ่อเคยพูดไว้ว่าอีกแปดปีเขาจะมาหาหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อมรณภาพเสียแล้ว เขาจะมาพบใครล่ะครับ พระหนุ่มแสดงความห่วงใยไปถึงสองสีพี่น้อง แหม จำแม่นจริงนะ แต่ที่เธอถามมานั้น ฉันก็ยังตอบไม่ได้ เพราะเห็นหนอ บอกมาอย่างนั้น ฉันก็ต้องพูดไปตามนั้น มันก็ขัดขัดกันอยู่นะ แต่เธอไม่ต้องวิตกหรอก มันเรื่องของอนาคต เอาปัจจุบันให้ดีที่สุดก็แล้วกัน เรื่องอดีต เรื่องอนาคต ไม่ต้องไปพะวงถึง เข้าใจหรือยังล่ะ ถ้าเข้าใจแล้วก็กลับกุฏิได้ สองทุ่มจะปฏิบัติกรรมฐานไม่ใช่หรือ ฉันขออวยพรให้ประสบความสำเร็จนะ บัวเหียว